วันนี้จะพาทุกคนทุกท่านเข้ามาดูต้นสตอเตี้ย แต่ก็จะเล่าให้ฟังก่อนว่าสตอต้นนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะทุกคนเมื่อปีที่แล้ว เราโน้มลงมาเอาแกนลอนน้ำทับเพื่อให้ต้นสตอมันเตี้ยสรุปสุดท้ายคือมันไม่ได้ผลค่ะทุกคนมันไม่ได้ผลเพราะว่า มันก็จะพยายามสูงค่ะทุกคนเพราะว่าไอ้ต้นรากของเขาแข็งแรงเนาะก็เลยได้เอากรรไกรมาตัดแต่งให้มันเตี้ยไปอย่างนี้ค่ะทุกคน แต่ต้นสตอถ้าเกิดเราตัดนะ ถ้าเราตัดพร้อมกันเลย ต้นเขาจะไม่รอดนะทุกคนเวลาตัดก็ต้องตัดต้องเอากิ่งหนึ่งออกและกิ่งหนึ่งต้องเอาไว้ต้องเหลือสักกิ่งหนึ่งนะแล้วก็ไปดูที่ต้นอีกต้นหนึ่งที่เรา ตัด แต่งยอดแต่งกิ่งของเขาเมื่อ2 เดือนที่แล้ว คือต้นนี้แล้วก็เอาไปเสียบในดินนะคะ ทุกคนเอายอดของเขาไปเสียบในดินว่ามันจะติดไหมตัดจากต้นนี้นะคะ ทุกคนเพื่อแต่งกิ่งให้มันเป็นพุ่มหรือว่าไม่ให้มันสูงเกินไป เพราะว่าหลาย ๆ อย่างในสวนก็จะ ตัดเนาะ เป็นการปลูกแล้วก็ตัดเป็นการทดลองค่ะทุกคน อันนี้ก็ตัดจากต้นโน้นเอามาเสียบดูว่ามันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทุกคนนี่เห็นแล้วต้นสตอที่เสียบไว้มาดูพร้อม ๆ กันเลย นี่ก็ไม่ได้เข้าสวนมาหลายวัน ดูนะต้นแรกนะคะ ทุกคนเป็นสภาพนี้นะคะ เป็นสภาพนี้นะคะ ทุกคนต้นไม้บางต้นไม่ใช่มันได้ บางต้นได้บางต้นไม่ได้ มันต้องทำให้มันมีจำนวนมากพอนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ทุกคนต้นนี้เราก็ตัดเห็นไหมคะทุกคนตัดจากต้นเมื่อสักครู่นั่นแหละเอามาเสียบนะคะ ทุกคนเสียบลงไปดิน ไม่ได้คิดอะไรมากคือเสียบลงไปเลยนะ ว่ามันจะติดยอดไหมนะ นี่นะคะ ก็เห็นว่ายอดมันแตกออกมา แต่มันจะโตไหมก็ดอ ลุ้นไปรอไปสักพักว่ามันจะโต ไปในแนวทางไหนนะ เห็นยอดมันยังเขียวๆอยู่ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนวันนี้มาเล่าสู่กันฟังทำเกษตรผสมปนไปในสวนว่ามันมีส่วนได้ส่วนเสีย ส่วนที่เราเรียนรู้ก็ได้นำมาแบ่งปันนะคะทำเกษตรมันเป็นการทดลองทำเกษตรมันเป็นการ ทำด้วยตนเองและนำมาเล่าเป็นประสบการณ์แบ่งปันค่ะ เดี๋ยวลุ้นต่อไปว่าต้นสตอที่เสียบยอดลงไปในดิน โดยที่ว่ามันไม่มีรากมาก่อน ว่ามันจะเติบโตเป็นต้นใหญ่ไหมนะคะ ถ้ามันใหญ่เท่านี้เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปอีกที ตอนนี้ยอดของเขากำลังแตกขึ้นมาสวยงาม มากๆเลย ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม เอาไว้ลุ้นต่อไปว่าต้นสตอต้นนี้จะมีผลเช่นไรในอีกอาทิตย์หน้านะคะ วันนี้ขอจบคลิปไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแม่ลูกสี่ทำคลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน ขอให้ชมคลิปแบบมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่จ้า